ครับ
เอามากินข้าว มากินข้าว
มากินข้าวครับ มากินข้าว
มีแกงซี่โครงหมู
มีแกงซี่โครงหมูนะครับ กับ
ผัดหน่อไม้ดองกับไก่
ผัดหน่อไม้ดองกับไก่ครับ
เห็ดฟาง
เห็ดฟางหมกกุ้ง
เอามาค่ะกินข้าว
กดติดตามกันนะ อย่าลืมกดนะ กดเป็นรออ่านเลย
เอามาค่ะกินข้าว อ้วนก็กินไข่เจียว พี่นิวกินไข่เจียว
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะ ลองเอาไปทำให้ทุกสถานทำเลย ครับ
ครับ ผัดหน่อไม้กินว่า เดี๋ยวเอาผัดเลย นี่มาแกงซี่โครงหมู
ครับ
ผัดกุ้งกับเห็ดฟาง
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปก่อนนะ แบบนี้ก็อะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อ
กุ้งครับเลย ไม่ได้
ตั้งไว้เดี๋ยวเอาตัวนะ นี่ก็หัวหมก เอามาค่ะกินข้าว
บ๊ายบาย